เฮท้ายเกม ฟุตซอลไทยเฉือนซาอุดีอาระเบีย 3-2 ซิวแชมป์คอนติเนนตัล 2025 การแข่งขันฟุตซอลคอนติเนนตัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2025 รอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทย อันดับ 11 ของโลก ลงสนามพบกับซาอุดีอาระเบียอันดับ 50 ของโลก ที่สนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 เริ่มเกมมาไทยพยายามครองบอลบุกเข้าใส่ และนาทีที่ 5 ก็มาได้ลุ้นจากจังหวะที่สราวุธพลาพฤกษ์ได้ลองยิงแต่ยังไปติดเซฟของประตูซาอุดีอาระเบีย นาทีที่ 8 ปานัทกิติพานุวงศ์จ่ายยัดให้มูฮัมหมัดอุสมานมูซาหันหลังดีดบอลแต่ยังไปติดเซฟของซาอุดีอาระเบีย นาทีที่ 9 มูฮัมหมัดอุสมานมูซาเก็บบอลได้ก่อนจ่ายให้อิทิชาประภาพันธ์ยิงเข้าไปให้ฟุตซอลไทยนำก่อน 1-0 พอโดนนำซาอุดีอาระเบียพยายามดันเกมสูงขึ้น จนนาที 13 อมรินทร์เอกาพันธ์ตัดบอลจากอนาหาประตูของซาอุได้แต่ยิงหลุดกรอบออกไปนิดเดียว ไทยยังเดินหน้าบุกอย่างหนักเพื่อเอาประตูเพิ่มนาที 16 ซาอุดีอาระเบียพลาดกันเอง หลังจ่ายไปติดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเด้งมาเข้าทางสราวุธพลาพฤกษ์ที่ตัดได้ก่อนยิงเข้าไปให้ไทยนำห่างเป็น 2-0 นาที 17 อันดาฮานเติมขึ้นมาก่อนจ่ายให้ฟาฮานอาลัสมารียิงสวนตัวหลุดเซนบัตเข้าไปให้ซาอุไล่มาเป็น 1-2 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังซาอุพยายามยกระดับเกมเพื่อตีเสมอแต่ก็ยังเจาะไม่เข้านาที 30 ไทยมาได้ลุ้นอีกจากจังหวะที่สราวุธพลาพฤกษ์ได้ลองตั้งป้อมกดด้วยขวาแต่ยังไปติดเซฟ นาที 31 ซาอุตีเสมอ 2-2 จากฟรีคิกที่อดุลราอันมากระบีปั่นด้วยขวาอ้อมกำแพงเข้าไป นาที 34 ทิชาประภาพันธ์ยัดบอลให้วรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ได้พลิกตัวยิงด้วยขวาติดบล็อกก่อนยกบอลเข้าไปให้ไทยนำ 3-2 ท้ายเกมซาอุพยายามเล่น power play แต่ก็เจาะไทยไม่เข้าจบเกมฟุตซอลไทยเฉือนชนะซาอุดีอาระเบียไป 3-2 ป้องกันแชมป์คอนติเนนตัล 2025 ได้สำเร็จ โดยหลังจากนี้ฟุตซอลชายทีมชาติไทยจะเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกที่ไทยอยู่ในกลุ่ม B รวมกับเกาหลีใต้ บาเรน และบรูไน โดยจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 20-24 กันยายน 2568 ที่ยิมเนเซียมสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรี